จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากินหมากแอปเปิ้ล โอ้ย กินส้มหมากแอปเปิ้ล มื้อนี้วันอาทิตย์ หยุดงานอยู่บ้าน เก็บหมากแอปเปิ้ลมา นี่ล่ะ อยู่ข้างต้นหมากแอปเปิ้ลนี่ล่ะตอนนี้ ฟิน ฟิน มาเด้อ กินส้มหมากแอปเปิ้ลเนาะจ้ะเนาะ สิเอากะคุลงมา เก็บไว้อยู่ จักหน่อยมันก็สิบ่เน่าถิ่มก็หล่นถิ่มเนาะ แล้วก็แก่ นี่หน่วยส่ำนี้พอดีกิน จักหน่อยมันก็แก่แล้วเนาะ เริ่มหล่นก็มีนี่ มันเน่า เน่าแล้วมันก็หล่นนี่ เห็นบ่ หลาย เดี๋ยวกะคุมาเก็บไปไว้ ไปแช่ตู้ไว้ คือบ่กะดองไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แจ่วปลาร้า มาเด้อจ้าเด้อ มันนั่น ไส้มันเริ่มแก่แล้วเนาะ เฮาสิปาดไส้มันออกก่อน ผัวว่าสิพาย้ายบ้านไปอยู่บ้านเกิดเพิ่นพู้น มันสิมีบ่น้อ บักแอปเปิ้ลแบบนั้น มันสิมีบักแอปเปิ้ลให้กินบ่ล่ะบัดนี้ คิดยากนำ มันสิมีเห็ดให้เก็บบ่ มันสิมีผักเสี้ยนให้เก็บบ่ ถามผัว มันสิมีหมากแอปเปิ้ลแบบนี้ให้กินอยู่บ่ ยากแต่นำเรื่องกิน แต่อยากหัว สามีมักแอปเปิ้ลนี่ บักม่วงบ่ให้กินก็ได้เด้อ ก็บ่มักอยู่แล้วล่ะ แต่ลูกสาวน่ะมัก คันไปเห็นบักม่วงสิก็ซื้อมาให้นางอยู่ แต่ว่านางมักกินจั่งซี้ก็ได้เอานะ น้ำแอปเปิ้ลเนาะ โอ๊ย เก็บมาสี่หน่วยกินเบิดบ่เนี่ย ถ้าเป็นลูกสาวนี่เบิดเด้ ห้าหกหน่วยนางก็กิน แซ่บหลาย ฟินเอ้ย มาเด้อลูกเด้อ โอ๊ย ข้อยส้ม ตัดไป ตั้งนาฬิกาไว้ ตั้งนาฬิกา อัน ซักผ้า ซักผ้าไว้ ตั้งนาฬิกา คันบ่ตั้งมันลืม เบิดมื้อ ก็สิอยู่จั่งซั้นล่ะ เสื้อผ้านะ อีหลี คันบ่ตั้งไว้ ซักปุ๊บก็ตั้งปั๊บ พอนาฬิกาเตือนก็รู้แล้ว มีมื้อหนึ่งเสื้อผ้า มีสองกะต่าสิไปซัก ไปซักแต่เช้าๆ พู้น เบิดมื้อจนค่ำ ถังเดียวก็บ่แล้ว เพราะลืม มันก็แล้วล่ะ มันซักแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ไปเอาออกตาก ทั้งแซ่บทั้งส้ม มาแม่ลูก ลูกสาวมัก ใส่มาโลด เกิบแม่นั่นล่ะ ของอยู่ในห้องแม่พุ้น กินแล้วจักหน่อยเอากระคุไปเก็บอันไว้เฮา ไปแช่ตู้ไว้เฮา จักหน่อยมันสิหล่นถิ่มเบิด มา มากิน
เอา เอา มันบ่อันนี้บ่
บ่ แม่มัด
เอาปาดไปนำแล้วก็กินไปนำบัดนี้
ปาดไปนำกินไปนำ คนมัก มักของแท้
จ้ะ
สวัสดีไปลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้บ่ได้มากินข้าว
กินหมากแอปเปิ้ล
วันนี้กินหมากแอปเปิ้ล
อาหารเรียกน้ำย่อย
ป้าป้าบ่อยู่ ป้าป้าไปส่งอ้าย
อือหือ
ไปโรงเรียน
ไปส่ง
มื้อนี้อยู่สองแม่ลูก
สงสัยว่าไปส่งนานจัง เพราะว่าเฮาไปคุย พ่อไปคุยธุระกับพ่อนำเลยจ้า
คุยธุระกับครูตั๊ว
เออ
คุยกับครู
หนูบอกว่าหยังคะ
คุยกับพ่อ
เออ <laughs> พ่อคุยกับพ่อ
คุยกับครู
อือหือ
แล้วก็ใช้เวลาขับรถไปชั่วโมงกว่าพุ้นเนาะ
อือหือ
แม่ลูกก็เลยบ่ไปนำ คร้าน เมื่อยรถ มันหยังดอก เมารถ กินแล้วก็สิเอิบ นั่น บ่ไปนำเพิ่น พู้น ขี่รถไปก็ชั่วโมงกว่า
แม่จะ
บัดนี้ไปคุยก็เพิ่นบอกว่า คุยก็สิใช้เวลาเนาะ คุยกับผู้ปกครอง
แล้วก็แล้วที่
คุยกับครู 2-3 ชั่วโมง
หนูบ่ไปเพราะว่าแม่ว่ามัน
เขาเข้าบ่ได้
2-3 ชั่วโมงเราเข้าไปบ่ได้นำ
เขาให้เข้าแค่ อั่น สองสามคน บัดเทื่อนี้สองสามคนก็แม่ลูกชายเขาก็ไปนำจั่งซี้นะ
นั่นแหละแล้ว
แม่ลูกชายไปนำ
แม่จะพาหนูไปเก็บเห็ดหนูก็เลยบ่ไป
ก็เลยว่าสิพาอีหล่าเข้าป่าเห็ดข้างโรงเรียนท่า เพิ่นว่ามันมีป่าแต่ว่าบ่รู้ว่ามีเห็ดบ่ เลยว่าสิ อีหล่าบ่ไปแม่ก็บ่ไปตั่วเนาะ ไผสิไปถิ้มอยู่ผู้เดียว กลับมาก็เกือบทุ่มพู้นน่ะ ไปถิ้มผู้เดียวได้จั่งใดเนาะ บ่ไปก็บ่ไปตั่ว
ฮะ
เออ คันไปป่าใกล้ใกล้ว่าไปหาเห็ด ไปบ่ถึงชั่วโมงกลับมานี่ พอสิได้ว่า อั่น ไปได้อยู่ นี่อยู่จนค่ำเนาะ คันไปก็ไปนำกัน บ่ไปก็บ่ไปเท่านั้นตั่ว
อืม
พู้นน่ะ แต่หน่วยดกดก ฝั่งทางเขาเดะ ฝั่งทางเจ้าของ เกลี้ยงแล้ว อันนี้ก็ยื้อแขนไปฝั่งเขาแล้วน่ะ
แม่
กินแล้วอีหล่าปีนเด้อ
เอ้า <laughs> เฮ้ยครอบครัวนี่สุดยอดนะมีไอเดีย <laughs> ไปเราเที่ยวแต่ไปกิปีนแล้วก็เก็บมาแล้วก็ฝานกิน <laughs> แม่นบ่ ก็คุ
กะคุเอาเตรียมมาแล้ว โอ้ย ส้ม
บ่สุก <laughs>
สำหรับแม่มันส้มแรงแล้ว มื้อแลงอาบน้ำสระหัวเตรียมตัวมื้ออื่น ไปโรงเรียนนะคะ พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด
อือฮึ
บักพริกซื้อเนาะ พริกป่นซื้อมาจากบ้าน ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้มันก็เผ็ดดีอยู่ แต่มันมีขวนนำเนาะเขาเจ้า บ่นี้มันคืออะแฮม <coughs> โอ๊ย พริกลงคอ เขาเจ้าบ่เอาขวนออกเบิดให้เราเนาะ มันยากอย่างเดียว มันขวนหลาย ก็บ่หลายคักดอกว่า งวดก่อนปีกายหลายคักอยู่ ปีนี้บ่ค่อยหลาย ปีหน้ากลับไปสิไปซื้อ อั่น สิเด็ดขวนอย่างดี ให้เขาเจ้าคั่วให้ ก็ของคั่วบ่ได้แพ้ ขนาดเปิดจากถุงพริกป่นเนาะ เปิดจากถุงเทใส่กระปุกส่ำนั้นล่ะ เทิงจามเทิงน้ำมูก ขนาดคนบ่ปกติดีดีน่ะบ่มีน้ำมูกน่ะ พอเท อั่น พริกป่นใส่ อั่น กระปุกแค่นั้นล่ะ เฮ็ดหยังก็อย่า เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังก็อย่า เป็นโลด แพ้ แต่มักกิน แพ้ก็บ่แม่นว่าแพ้อันนั้นเนาะ แพ้ภูมิแพ้เฮาซื่อๆ เนาะ
หนูแพ้หยัง หนูแพ้หญ้า
จัก
ไปกับตากับยาย ผื่นเต็มโตเลย คันนำ
แพ้หญ้าบางชนิด
อือฮึ
หญ้าแบบนี้บ่แพ้
หนูนอนลงได้
โอ้ย ส้มแฮง
ไม่เป็นไร เอานี่ดีกว่า
ส้ม
เฮากินแบบนี้ เที่ยวได้เอาแบบนี้ น้ำจิ้มมันจะบ่เบิดบ่
เอ้า ก็กินให้มันแล้วแหน่แม่เว้ย บ่แม่นว่านั่งกิน เที่ยวเด็ดมากิน เที่ยวเด็ดมากิน นี่แม่ก็สิอิ่มแล้วเด้ แม่กินหลายบ่ได้อะ ผงแฮง
กินหลายมาก ได้ แต่ว่าแม่บ่ให้กิน แต่วันนี้ของดีจะกินให้มันคุ้ม <laughs> คุ้มเลยได้
กิน จักหน่อย ไปเอาผ้ามาตาก แต่ผ้าอีหล่ามันมีแต่ตัวน้อยๆ แล้วก็ถุงตงถุงเท้า สิอบ ผ้าตัวใหญ่ๆ สิออกมาตาก มันมีแดดดี
แซ่บ
เราก็กิน ปลาแดกต้มเอง จะไปซื้อมาต้มไว้อีกอยู่ โอ้ย กินให้มันเบิดก่อนแน่ หามาเบิ่ง หน่วยใดงามๆ ไปเอามา หน่วยที่มันออกกำลังสีแดงนะ มันก็ยังส้มอยู่เด้ ลูกข่อยย้านบ่อิ่ม ในนี่ก็ยัง อันนี้ก็เหลือหน่วยหนึ่ง ลูกสาวย้านบ่อิ่ม บอกให้ปาดอีกพะนะ กินหลายๆ มันก็เป็นยาระบายอยู่เนี่ย ไปหมุนเอานั่นเห็นบ่ ฟังกับของมันเบิด เบิดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แม่กับลูกตำกินดูดู บ่ตำกินแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้กินก็ดู แต่ว่าหมากแอปเปิลนั่น เสียอย่างเดียวเนาะ เฮาปาดแล้วมันก็สิสีจั่งซี้เนาะ มันก็สิเป็นออกช้ำๆ แหน่จักหน่อย บ่ว่าหมากแอปเปิลสด แอปเปิลสุก ตอนเฮาปาดนี่ ขาวขาว เฮาปาดใหม่ๆ นี่ คือสิปาดแช่น้ำเกลือ คือสิปาดแช่อิหยังมันจั่งสิ แต่ก็อย่าดอกว่า กินคือเก่า นี่ปาดเอาใจมันออกเนาะ มันเริ่มแก่นแล้ว
เราต้องบ่ได้ เจ็บ ขาเป็นตะคริว บ่แม่น <laughs> ขาบ่ได้เป็นตะคริว หน่วยใหญ่ๆ งามๆ <laughs> มันมาเอง
เย็นดีมื้อนี้ แล้วอยู่ในบ้านฮ้อน เปิดทั้งหน้าต่าง เปิดทั้งพัดลมก็เปิดหลายมุมหลายประตูตรงที่มันอยู่กลางหมู่น่ะ ปิดเปิด ปิดเปิดดังเติ้งเติ้งเติ้งอยู่
เสียงปานว่าพ่อ
นั่งสูบยาแล้วก็เล่นข้างนอกเนาะ อันนี้เขา มันฮ้อนแฮง เขาก็มานั่งเล่นหลังบ้านกัน นั่งเล่นนอกบ้านกัน เอาป้า เอาสาดไปผืนหนึ่ง เขาบ่ให้เขานั้น เขาก็สิให้ผู้ปกครองกับนักเรียนพวกไปรายงานตัวใหม่จั่งซี้ เขาก็สิกางเดิ่นโรงเรียนน่ะ ไปหานั่ง พ่อมึงเอาสาดไป ย้านบ่มีโต๊ะให้นั่ง เอาสาดไปนำ <laughs> ปานไปนั่งเบิ่งหนังกลางแปลง
ปานว่าไปนั่งเบิ่งหนัง แม่เคยเบิ่งหนังอันนั้นบ่ มันจะมีสาดกับโต๊ะอะ มีสาดกับโต๊ะให้นั่งอะ
หนังอิหยังล่ะ
มันเป็นโรงหนังแหม แต่พระเอกอะสร้างหนังให้นางเอกเบิ่ง
โอ้ หนังอิหยังล่ะ
หนังอิหยังว่า ที่นางเอก ที่มันเป็น ที่มันมีโต๊ะคันเหล็กหั้นแหม คันเหล็กอิหยังก็บ่ฮู้แหม ผู้หมวดทามินหรือว่าอิหยัง จำบ่ได้
บ่รู้ จำบ่ได้คือกัน อาจสิบ่เคยเบิ่ง
เคย แม่เคย
กินยามใดก็ส้ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้มากินนำกันเนาะ เต็มจานนี่ แซ่บ แซ่บคือกันล่ะ ก็กินบักม่วง อีหลี ความส้มก็ได้
เหมือนบักม่วง
แต่ว่า
ส้มกว่า
ส้มกว่าอยู่บ่ อาจสิบ่ส้มถ่อ หรือจั่งใด ส้มกว่าบ่
ส้มกว่า
บางหน่วยคือเก่าหั่นล่ะ บักม่วงบางส้มก็ บักม่วงบางหน่วยก็ส้มแฮงคือกันล่ะ
แต่ว่าหนูก็อยากได้แบบว่าหวานนิดนึง เพราะว่าหนูอยากให้มันส้ม
มึง ส้ม ขี้ดินในอยู่มือนั่น ไปเอาไปค้ำต้น มันสิลงน้ำพริก
ส้มกันหลาย แล้วก็หนูอยากให้มันเป็นแบบว่าส้มโคตรหลายๆ เลย แล้วก็หวานนิดเดียว
ส้มยังหลายแท้ ส่ำนี้ก็เสียวฟันพอแฮงแล้ว
บ่กิน
แม่เริ่มเข็ดแข้วแล้ว กินช้าๆ แหน่ กินไปโลดกะของหั่น บ่ต้องย้านมันเบิดในปากแม่ดอก ก็เคลียร์ออกล่ะ ประสาอันขี้ฝุ่น
กินช้าๆ จากต้นไม้ บ่แม่ บ่
กินไปโลด บ่ต้องมารอแม่มา บ่จักอึดพุ้น
กินช้า ไปแทง
กำลังสังเกต สังเกตบักแอปเปิล สิเก็บไว้ สิเก็บไว้ ใส่คู่ไว้ เอาไปล้างดีๆ แล้วไปแช่ตู้เฮาไว้ จักหน่อยมันหล่นถิ่มอีหลีเด้นี่ มันสิเน่า เน่าแล้วก็หล่นถิ่ม แล้วก็ คันซั้นมันก็สิแก่
เน่าจัดเลย
เพราะว่ามันหล่นหลายแล้วแหม แล้วก็เน่าแหม นี่จั่งซี้กำลัง นี่เห็นบ่นี่ มันกำลังเริ่มแดงนี่ แต่ว่าตอนนี้มันยังส้มอยู่ จักหน่อยนี่ อันนี้นี่มันก็หล่น หล่นถิ่ม เฮาก็บ่อยากเอาหล่นมันเนาะ เก็บไป ลางเทื่อมันสิดองได้บ่วะ ดองไว้กิน จักหน่อยนี่เบิดหน้านี่ก็บ่ได้กินเด้ ก็ต้องรอขอบปีพู้นเด้ จั่งสิได้กินส้มแบบนี้อีก เฮาต้องหาวิธีดอง ต้มน้ำปลา เอ้ย ต้มน้ำเกลือซื่อๆ นี่บ่หึ บ่เคยดองอีหลีเด้ ดองอิหยังก็ได้ เอ้า กินแล้วก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะลูก
เอ้า
เอาจั่งใดพุ้น 10 กว่านาทีแล้ว เฮาเฮ็ดคลิปโดนบ่ได้ดอก คนก็บ่เบิ่งจนจบดอก สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งเฮาสองแม่ลูกเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า